ครับในเบื้องต้นนี้เราก็จะมาดูลักษณะมือนะครับ ก่อนที่จะดูตรงนี้อย่าลืมนะครับ ผมมีคลิปนำให้คลิปหนึ่งนะครับ เป็น <coughs> เรื่องภาพรวมๆทั้งหมดที่ผมพูดถึงเรื่องของอ่า อ่าภาพรวมที่จะพยากรณ์ทั้งหมดแบ่งเป็นกลุ่มของเรื่องของลักษณะมือเส้นในมือเนินในมือแล้วก็มีองค์ประกอบอื่นๆที่ผมพูดถึงนะครับสำหรับ การ ดูลายมือแต่ละแบบนะครับ อย่างของคุณก็แบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นกันที่ลักษณะมือก่อนนะครับ ถามว่าดูลักษณะมือเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะเชื่อมโยง อุปนิสัยของตัวท่านเอง ซึ่งมันก็บอกได้จากลักษณะมือนี่แหละนะครับ ก็คือ ลักษณะมือของท่านมันก็จะเป็นข้อบ่งชี้ว่าตัวท่านเป็นคนแบบไหนชอบแบบไหน คิดอ่านแบบไหนอะไรคือจริตอะไรคือนิสัยที่แท้ของท่านนะครับ ซึ่งตัวนี้แหละนะครับ เพราะถ้าเรารู้ตัวเองแล้วนะครับ เราก็จะไป ทำอะไรที่มันตรงกับตัวเองนะครับ เหมือนอย่างกรณีอย่างนี้นะครับ สรุปว่ามือของคุณเนี่ยเข้ากลุ่มมือศิลป์นะครับ มือศิลป์ก็คือหลังมือเรียบโคนนิ้วอิ่มปลายนิ้วเรียวขึ้น ทีนี้ศิลป์มันก็จะมีอยู่สามแบบ ศิลป์ปลายมนศิลป์ปลายแหลมศิลป์ใบพายของคู่อยู่ของคุณนี้อยู่ในกลุ่มศิลป์ใบพายนะครับ แล้วก็เป็นใบพายแท้คำว่าใบพายแท้คือเล็บเป็นสามเหลี่ยมทุกเล็บนะครับ คืออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูผมมีตารางให้มัน <coughs> ประกอบอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมหยิบตารางนี้ขึ้นมาดูให้นิดนึงนะครับ ตารางนี้ผมส่งไปด้วยนะครับคือผมส่งไปด้วย คือกลุ่มมือเนี่ยมันจะมีอยู่เจ็ดประเภทนะครับ แต่ทีนี้ว่าในกลุ่มมือเนี่ยเจ็ดประเภท แต่ว่าก็แยกออกย่อยๆเป็นสอง เป็นสามกลุ่มนะ กลุ่มสี่เหลี่ยม กลุ่ม มือกรวย มือศิลป์แล้วก็ผสมคำว่าผสมก็ผสมอะไรกับอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ของคุณอยู่ในกลุ่มมือกรวยมือศิลป์หมายเลขหกนี่นะครับ ก็คือเป็นมือก็เรียกว่ามือแพทย์มือหมอมือวิศวกร เป็นมือ ที่มีความคิดประยุกต์ดัดแปลงเก่งนะครับ คือข้อลักษณะเด่นของมือก็คืออย่างที่เรียนไปนะครับว่าหลังมือเรียบโคนนิ้วอิ่มปลายนิ้วเรียวขึ้นสังเกตดูจะมีข้อเล็กน้อย แต่ที่เป็นข้อเด่นที่สุดก็คือลักษณะของเล็บนะครับ เล็บจะเป็นลักษณะใบพาย ก็คือคำว่าใบพายก็คืออย่างนี้แหละนะครับ คือสามเหลี่ยมโคนเล็บจะแคบนะปลายปลายเล็บจะกว้างออกนะครับ มองดูคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยม ซึ่งตัวนี้แหละมันก็เป็นจริตของคนที่เขาเรียกว่าเป็นมือใบพาย คนที่มือใบพายเนี่ยถ้าดูจากด้านในฝ่ามือนะครับ ที่เห็นเป็นชัดเจนเพิ่มเติมก็คือตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตรงตำแหน่งปลายนิ้วเนี่ยเขาเรียกหยดน้ำนะครับ <coughs> คือทุกนิ้วโดยเฉพาะยิ่งนิ้ว กลางกับนิ้วชี้ขออภัยนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ จะมีลักษณะเป็นหยดน้ำคือเป็นเหมือนมือตุ๊กแก คือตรงนี้มันจะเป็น เนื้อโนนขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะเขาเรียกว่าหยดน้ำนั่นแหละนะครับ คนที่มีมือลักษณะนี้ก็เป็นคนที่มีประสาทสัมผัสไวนะครับเขาเรียกว่าประสาทสัมผัสไวชอบประดิษฐ์ชอบทดลองเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นคนที่มีความคิดในเชิงประยุกต์ดัดแปลงเก่ง ชอบประดิษฐ์ชอบทดลอง เพราะฉะนั้นอาชีพการงานถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การประดิษฐ์คิดค้น การออกแบบ การ ประดิษฐ์ อะไรก็ได้ การซ่อมการสร้างในเชิงวิศวกรรมก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ทำงานในเชิงนี้ก็จะได้เปรียบ เช่นทำอาหาร เช่นตัดเย็บเสื้อผ้า เช่น อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นลักษณะของความเกี่ยวข้องกับการประดิษฐ์นะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์ เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นวิศวกรก็ดีนะครับ ส่วนความสำเร็จเราก็จะดูจากในฝ่ามืออีกทีหนึ่งนะครับ ในฝ่ามือนี้มันก็จะมีตัวบ่งชี้ก็คือเรื่องของเส้นกับเนินนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปตามกันนะครับว่าในในมือเป็นยังไง เส้นในมือเป็นยังไง แล้วอาชีพการงานถ้าคุณได้ทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับลักษณะมือที่ผมบอกไปแล้วตะกี้นะครับ ก็จะได้เปรียบนะครับ ข้อด้อยของคนที่มีมือแบบนี้ก็คือเป็นคนที่อาจจะ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยอยู่กับ อะไรได้นานๆเท่าไหร่ เป็นคนขี้เบื่อนะครับ อารมณ์ค่อนข้างจะตามแนวของนักวิทยาศาสตร์นะนะ ชอบประดิษฐ์ชอบทดลอง แต่ทำก็จะจริงจังนะครับ แต่บทจะเบื่อก็อารมณ์น้อยใจก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ขี้ใจน้อย เพราะเป็นคนเขาเรียกว่าอารมณ์ศิลป์นั่นแหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปติดตามต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ